5 ขั้นตอนกิน PlantBasedDiet ให้ลดหุ่นไวได้สุขภาพดี แบบทำได้ทันทีในคลิปเดียว สวัสดีค่ะ พี่กุ้งจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทใครที่ต้องการลดหุ่นแบบสุขภาพดีด้วยสูตร PlantBasedDiet จบคลิปนี้เพื่อนๆจะเข้าใจและนำไปใช้ได้ทันที ในสูตรนี้เราสามารถที่จะกินแป้งข้าวผลไม้ได้แบบเต็มอิ่ม แล้วก็ไม่ตะบะแตก เพราะว่าเราจะไม่ต่อสู้กับความหิวสูตรจะเป็นสูตรที่กินให้อิ่ม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดหุ่นแบบมีความสุข เพราะเราจะไม่ต้องนับแคล ใครที่ออกกำลังกายไม่ได้หรือออกกำลังกายไม่ไหวสามารถที่จะใช้สูตรนี้ในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ หรือใครที่มีปัญหาค่ะ ในเรื่องของผลเลือดไม่ว่าจะเป็นค่าไขมันค่าน้ำตาลต่างๆ สามารถใช้สูตรนี้ หรือมีปัญหาเรื่องของท้องผูกกรดไหลย้อนต่างๆ สามารถใช้อาหารธรรมชาติเป็นยาได้ แล้วก็ยังเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพให้ดีแบบยั่งยืน เวลาที่เราสุขภาพดีหุ่นดีจะตามมาสำหรับในเรื่องประโยชน์ของการกิน PlantBasedDiet เนี่ยพี่กุ้งเคยพูดเอาไว้ในคลิปนะคะ ปักลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆไปกดฟังกันได้ แล้วก็ยังมีรีวิวค่ะของนักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนหลายร้อยรีวิวเลย ที่เขากินแล้วได้ผลลัพธ์ลดหุ่นได้ไวแถมได้สุขภาพดีกลับคืนมา พี่กุ้งก็ปักลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆไปอ่านเป็นแรงบันดาลใจได้เลย ทีนี้ในขั้นตอนของการกินข้อแรกเลยค่ะ ขั้นตอนที่1ก็คือว่าให้เราอะรู้ในเรื่องของหลักการจับคู่การกิน ให้สอดคล้องกับหลักการทำงานของร่างกายค่ะ ในร่างกายเราเนี่ยจะมี2ถังพลังงาน ถังแรกเนี่ยจะเป็นถังของแป้งน้ำตาลหรือเรียกว่ากลูโคส อีกถังนึงจะเป็นถังของไขมันค่ะ เวลาที่เรากินแป้ง น้ำตาลรวมกับไขมันในปริมาณที่เยอะพอๆกัน ร่างกายเราเนี่ยเขาจะใช้แป้งน้ำตาลก่อน แล้วก็เก็บไขมันเราก็จะอ้วน เขาเลือกใช้แป้งน้ำตาลก่อนเพราะว่ามันใช้ง่ายค่ะ แล้วเขาจะเลือกเก็บไขมันเพราะว่าเขาเข้าใจว่าไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นของร่างกาย ดังนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะอ้วนเราจะต้องกินแป้งน้ำตาลกับไขมันเนี่ยไม่ปนกันในปริมาณที่มาก ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นเลยค่ะว่าในสูตรของการลดน้ำหนักก็จะใช้หลักการนี้แหละ สูตรของคีโตเขาก็จะบอกว่ากินไขมันลดไขมัน เราก็จะกินไขมันแล้วก็จะหลีกเลี่ยงการกินแป้งน้ำตาลหรือพวกข้าวหรือว่าผลไม้ต่างๆนะคะ เพราะว่ามันจะไปเจอหลักที่เมื่อกี้บอกค่ะ กลับกันค่ะ ในสูตรของ PlantBasedDiet เนี่ยในอาหารพืชจะไม่มีไขมัน แต่เขาจะมีแป้งน้ำตาล โดยเป็นคาร์บเชิงซ้อนเป็นคาร์บดีค่ะ ที่มันมีกากใยไฟเบอร์ เวลาที่เรามากินพืชธรรมชาติกลุ่มนี้เราก็เลยต้องไม่กินไขมัน เพราะว่าถ้าเรากินไขมันปนกับอาหารที่เป็นพืชที่มันเป็นคาร์บเยอะๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราอ้วน ดังนั้นในสูตรของ PlantBasedDiet เราก็เลยจะไม่กินน้ำมันใดๆเลย แล้วก็จะไม่กินปนกับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่กินเนื้อสัตว์เลย เพื่อนๆสามารถที่จะกินเนื้อสัตว์ได้ แต่ขอให้มีการแยกเนื้อสัตว์ออกไปอีกมื้อหนึ่งค่ะ ดังนั้นในสูตรของ PlantBasedDiet เนี่ยเพื่อนๆจำ หลักง่ายๆเลยนะคะ ก็คือว่า PlantBasedDiet เนี่ยคือกินพืชเป็นหลัก ไม่ปนสัตว์ ไม่สกัด ไม่ขัดสี ไม่ปนสัตว์คือไม่มีสัตว์ ไม่มีสิ่งที่เกี่ยวเนื่องมาจากสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นไข่ นม เนย ชีส โยเกิร์ต เราก็จะไม่กินในมื้อนั้น แล้วก็ไม่สกัดคือไม่กินน้ำมันปนในมื้อนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าน้ำมันนั้นจะมาจากพืชหรือว่ามาจากสัตว์ ไม่ขัดสีคือเราจะกินอาหารที่แปรรูปน้อยที่สุด ขั้นตอนที่ 2 เราจะมารู้จักในเรื่องของอาหารที่เป็นอาหารที่แปรรูปกับอาหารที่ไม่แปรรูป ในอาหารกลุ่มที่แปรรูปกับไม่แปรรูปมันหมายถึงแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราดูอาหารเนี่ย ถ้าแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดูแล้วรู้ว่าคือแครอท ดูแล้วรู้ว่าเขาคือมันนะคะ ดูแล้วรู้ว่าเขาคือเห็ด แบบนี้เขาเรียกว่าไม่แปรรูป อันนี้เป็นอาหารธรรมชาติหรือว่า whole food เลยค่ะ เป็นอาหารพืชครบส่วน เป็นอาหารที่ไม่แปรรูป แต่ถ้าแปรรูปล่ะ แปรรูปจะหมายถึงหรือว่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย เราจะรู้เลยว่าอันเนี้ยก็คือถั่วเหลือง แต่พอพี่กุ้งหยิบอย่างนี้ขึ้นมาให้ค่ะ เพื่อนๆดูแล้วไม่รู้นะว่ามันคืออะไร อันนี้มันก็คือถั่วเหลืองแต่ว่าเขาเอากากใยออกเขามีการแปรรูป แบบนี้ค่ะ เรียกว่าแปรรูป แบบนี้เรียกว่าไม่แปรรูป ทีนี้ในสูตรของ PlantBasedDiet เนี่ย เราสามารถกินอาหารที่ไม่แปรรูปเนี่ยได้แบบไม่จำกัด อาหารที่ไม่แปรรูปเนี่ยได้แก่พวกอะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นเลยเนี่ย ผักทั้งหมดกินได้เลยค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่แปรรูปนะคะ กลุ่มผักทั้งหมดเพื่อนๆสามารถที่จะกินได้เลย เห็ดทั้งหมดเพื่อนๆกินได้เลยค่ะ สมุนไพรทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพวกขิงข่าตะไคร้ต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกินได้ ผลไม้ทุกอย่างเลยค่ะ กินได้แม้กระทั่งทุเรียนเราก็กินได้ ข้าวไม่ขัดสีทั้งหมดกินได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ ลูกเดือยควีนัวข้าวโอ๊ต เพื่อนๆสามารถที่จะกินได้พวกธัญพืชทั้งหลายที่ไม่ผ่านการขัดสี ข้าวเหนียวดำก็กินได้นะคะ แต่ถ้าข้าวเหนียวขาวเราจะไม่กินเพราะถือว่าแปรรูป แต่ถ้าข้าวเหนียวดำเพื่อนๆสามารถที่จะกินได้ ถั่ว นะคะ ถั่วเปลือกอ่อนทั้งหมดเลยค่ะ ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วขาว ถั่วลูกไก่ เพื่อนๆสามารถที่จะกินได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้า เป็นพวกถั่วเปลือกแข็ง กลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีไขมันค่ะ ไม่แปรรูปเหมือนกันแต่เขามีไขมัน ถ้าเราจะกินเราสามารถกินได้ค่ะ แต่เป็น เคล็ดลับนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ต้องการที่จะลดหุ่นไวนะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์แรกเพื่อนๆงด หรือว่าเลี่ยงการกินกลุ่มนี้ไปก่อนก็คือกลุ่มพวก พืชที่ไม่แปรรูปแต่เขามีไขมันสูง เช่นพวกอะโวคาโด มะพร้าว มะกอก กลุ่มพวกนี้ให้เพื่อนๆน่ะ กินน้อยหรือว่าเลี่ยงไปก่อนเลย แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มพวกถั่วเปลือกแข็งไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อัลมอนด์ พิตาชิโอ วอลนัท กลุ่มที่เป็นถั่วเปลือกแข็งๆ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขามีไขมันนะคะ ที่สูงเกินกว่า 40% ถ้าเราจะกินก็กินได้กินในปริมาณที่น้อยๆหรือถ้าเราต้องการที่จะลดหุ่นให้ไวค่ะเราเลี่ยงไปก่อนในช่วง2สัปดาห์แรกสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของอาหารแปรรูปวิธีการเลือกนะคะให้ดูอย่างนี้ก็คือว่าอาหารแปรรูปเนี่ยเขาจะใส่ขวดใส่กล่องติดฉลากให้เพื่อนๆพลิกด้านหลังดูฉลากในฉลากเนี่ยเขาจะมีอยู่2ส่วนค่ะจะมีส่วนประกอบกับคุณค่าโภชนาการให้เราดูส่วนประกอบเป็นหลักในส่วนประกอบนั้นอ่านแล้วขอให้ไม่มีแป้งขาวไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำมันเรากินได้ยกตัวอย่างเช่น แมคคาเดเมียแบบนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆพลิกดูฉลากแล้วเนี่ยเขาเขียนว่าแมคคาเดเมีย 100% อันนี้กินได้แต่ถ้าเขาเขียนว่าแมคคาเดเมียแล้วมีช็อกโกแลตหรือว่ามีน้ำมันมะกอกหรือว่ามี น้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่กินอย่างนี้นะคะเราสามารถกินได้นะคะแต่ว่าเราดูที่ฉลากแล้วก็เลือกอะค่ะ สิ่งที่มันไม่มีแป้งขาวไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีน้ำมันสามารถที่จะกินได้หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะเราไปเห็นพวกที่เขาเขียนว่า plant based อย่างเงี้ยนะคะหมูกรอบ plant based ก็ให้เราดูฉลากถ้าเกิดเขามีน้ำมันปนอยู่ในนั้นเราก็จะไม่กินนะคะส่วนใหญ่ในเรื่องของหมูกรอบหรือแปรรูปแบบนั้นนะคะเขาจะมีส่วนผสมคือมีน้ำมันปนอยู่ในนั้นนะคะถ้าเราต้องการที่จะลดหุ่นได้ไวค่ะในสูตรนี้เราก็จะไม่กิน ขั้นตอนที่3คือการจัดสัดส่วนในการกินในสูตรนี้เนี่ยเราจะไม่มีการนับแคลใดๆแต่ว่าเราจะใช้การกะสัดส่วนเอาใน1อิ่มของเราปริมาณแต่ละคนไม่เท่ากันให้ดูใน1อิ่มของเราเนี่ยให้ได้สัดส่วนแบบนี้ก็คือว่า อย่างเงี้ยค่ะใน1อิ่มของเราเนี่ย ให้เรากินพืชแป้งพืชแป้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ขัดสีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ลูกเดือยควินัวข้าวโอ๊ตหรือว่าพวกหัวต่างๆค่ะมันเผือกฟักทอง ข้าวโพด หรือว่าพวกถั่วเปลือกอ่อนไม่ว่าจะเป็นถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วขาวถั่วลูกไก่นะคะกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยจัดเป็นพืชแป้งเวลาที่เรากินกลุ่มนี้ค่ะได้ 60% จะทำให้เราได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบ เราจะมีพลังงานที่เพียงพอไม่หิวในระหว่างทางนะคะมันจะมีสารอาหารต่างๆครบเลยค่ะเพื่อนๆกินสูตรนี้นะคะให้ได้ 60% อีก 25% ค่ะกินเป็นพวกผัก ถ้าใครที่ท้องผูกหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับการขับถ่ายแนะนำให้กินเป็นผักสุกก่อนนะคะส่วนใครที่ไม่มีปัญหาเนี่ยสามารถกินผักสดหรือผักสุกได้ในปริมาณ 25% คือรองลงมา อีก 15% ค่ะให้เรากินเป็นพวกผลไม้ เพื่อนๆจะกินผลไม้อะไรก็ได้ค่ะทุเรียนก็กินได้นะคะกินผลไม้เนาะอันนี้ 15% คือน้อยลงมาหน่อย เนี่ยเป็นสัดส่วนต่อมื้อที่เรากินส่วนใหญ่แล้วค่ะที่กิน plant-based แล้วไม่ได้ผลนะคะส่วนใหญ่เนี่ยสัดส่วนตรงนี้ค่ะคือจะพลาดคิดว่าการกิน plant-based คือการกินผลไม้หรือกินผัก เวลาที่ไปกินแบบนั้นเราก็เลยหิวก่อน <laughs> พอหิวเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมการกิน plant-based มันไม่อิ่มนะคะ แล้วก็ตะบะแตกได้ง่ายค่ะ แต่ถ้ากินสูตรนี้เพื่อนๆจะอิ่มได้สารอาหารครบ แล้วก็ลดหุ่นได้ไว แถมสุขภาพดีด้วยสำหรับเครื่องปรุงนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เครื่องปรุงที่มีอยู่เดิมได้ หรือถ้าใครใช้เป็น low sodium ได้ก็จะดีค่ะ แล้วก็ในการที่เราไปสั่งอาหารข้างนอกเนี่ย เราก็จะเครื่องปรุงเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆนะคะ เพื่อนๆสั่งเช่นเราจะกินผัดผักบุ้งอย่างเงี้ย เราก็สั่งเขาแค่ว่าผัดผักบุ้งใช้น้ำผัดแทนน้ำมัน เขาจะใช้เครื่องปรุงอะไรต่างๆมาไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่จะกินได้ มันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น หรือว่าเราไปกินอาหารกับครอบครัวกับเพื่อนค่ะ แล้วบนโต๊ะอาหารเนี่ยมีแกงส้ม มีแกงเลียงอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถที่จะตักเนื้อกินได้นะคะ แล้วก็เราก็ไม่ซดน้ำ เพราะในน้ำเนี่ยมันมีเนื้อสัตว์ แบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปกินข้าวกับครอบครัวได้ และสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายท้องผูกหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับการย่อย เวลาที่เรากินนะคะธัญพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วลูกเดือยเนี่ยค่ะ ให้เราต้มจนมันนิ่มนะ นิ่มแบบไหน นิ่มแบบนี้ค่ะ มันเป็นเม็ดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆวางบนนิ้ว กดลงไปปุ๊บมันนิ่มเลย อย่างเงี้ยค่ะ มันนิ่มเลย แบบเนี้ยสามารถกินได้ แบบนี้จะดีนะคะ มันจะช่วยเรื่องการย่อยอย่างเงี้ยค่ะ กดปุ๊บนิ่มเลย ขั้นตอนที่ 4 คือการเรียงลำดับการกินให้ถูกวิธีเพื่อช่วยในเรื่องของการเพิ่มระบบเผาผลาญแล้วก็ช่วยระบบย่อยของเราให้ทำงานดีขึ้น โดยที่เราเริ่มต้นจากการดื่มน้ำ 450 มิลหรือประมาณ 2 แก้วค่ะ ก่อนอาหาร 30 นาที การดื่มน้ำก่อนอาหารเนี่ยจะช่วยไปเพิ่มระบบเผาผลาญ และน้ำเนี่ยค่ะ เขาจะส่งสัญญาณ เขาลงไปที่กระเพาะ แล้วกระเพาะจะส่งสัญญาณไปถึงสมองเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาที เวลาที่เรากินดื่มน้ำเข้าไปก่อนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรับรู้ความอิ่ม เราจะสามารถอิ่มได้ก่อนที่เราจะอ้วน พอเราดื่มน้ำ 30 นาทีแล้วหลังจากนั้นค่ะ ให้เราเริ่มต้นด้วยการกินผลไม้ก่อน ในตัวผลไม้ค่ะ เขาจะมีกากใยไฟเบอร์เขาจะย่อยง่าย แล้วก็ในกากใยไฟเบอร์ของเขาสามารถที่จะไปดูดซับน้ำตาลได้ เวลาที่กินผลไม้ให้เพื่อนๆกิน 1 ฝ่ามือก็ได้นะคะ ประมาณ 1 ฝ่ามือแบบนี้นะคะ กินผลไม้เข้าไปก่อน สัก 1 ฝ่ามือนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะกินอาหารกินข้าวได้เลยนะคะ โดยที่ให้เราเคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวสัก 1 คำเนี่ยเคี้ยวให้ได้ประมาณสัก 20 ครั้งอะค่ะ เพื่อช่วยระบบของการย่อย แล้วก็มีความสุขกับรสชาติของอาหาร หลังจากนั้นค่ะ พอเรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันสักประมาณ 80-90% ของกระเพาะละ ให้เพื่อนๆสามารถหยุดกินได้ เพราะว่าเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยประมาณสัก 80% เนี่ย แล้วเราหยุดกินค่ะ มันจะเหลือเนื้อที่เพื่อให้น้ำย่อยเนี่ยค่ะทำการย่อย เราก็จะไม่ท้องอืดหรือไม่เป็นกรดไหลย้อน แล้วก็จะรู้สึกสบายตัวด้วย ขั้นตอนที่ 5 คือการทำ IF หรือว่ามีการกินเป็นมื้อแล้วก็หยุดกินเป็นช่วงๆ ใน IF เนี่ยค่ะจะมีตัวเลขอยู่ 2 ตัว รวมกันได้ 24 ชั่วโมง ตัวเลขเยอะๆ คือตัวเลขของการหยุดกิน ตัวเลขน้อยๆ คือชั่วโมงของการกิน ในการนับค่ะ ชั่วโมงของการหยุดกิน ตัวอย่างถ้าเพื่อนๆหยุดกินตอน 6 โมงเย็น แล้วเราหยุดกินเลยนะคะ ไปกินอีกทีคือตอน 6 โมงเช้า แบบนี้เท่ากับเราทำ fast หรือหยุดกิน 12 ชั่วโมงค่ะ วิธีการนับนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้กิน 6 โมง เราไปกินตอน 9 โมง เพื่อนๆนับต่อไปเลยค่ะ ก็จะเท่ากับทำ fast 15 ชั่วโมง ถ้าเรา กินเที่ยงนับต่อไปเลยค่ะ เท่ากับเราทำ fast 18 ชั่วโมง อันนี้เรียกว่าการทำ fast หรือการหยุดกิน ในการหยุดกินทำ fast ตรงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเว้นได้ 12 ชั่วโมงจะดีต่อสุขภาพ ถ้าเว้นเกิน 12 ชั่วโมงขึ้นไป ร่างกายจะไปดึงไขมันออกมาเผาใช้เป็นพลังงาน เราสามารถที่จะลดพุง ลดหุ่น ลดไขมันได้ ในงานวิจัยบอกว่าถ้าเราหยุดกินได้ 16 17 18 ชั่วโมงต่อเนื่องเป็นเวลา 2 สัปดาห์ จะสามารถกระตุ้นโกรทฮอร์โมนหรือฮอร์โมนของหนุ่มสาวค่ะ เพิ่มขึ้นได้อีก 20 เท่า ก็จะทำให้เราเนี่ย หน้าเด็กแล้วก็หุ่นดีสุขภาพดีได้ ในช่วงของการ fast หรือหยุดกินให้เพื่อนๆดื่มน้ำเปล่า กาแฟดำแล้วก็ชาจืดๆค่ะ โดยที่เครื่องดื่มเหล่านี้เราจะไม่ผสมไม่ว่าจะเป็นเกลือ apple cider มะนาว หรือว่าผสมโสมผสมขิง เราจะไม่ผสมใดๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้กระทบกับ fast ทีนี้ในชั่วโมงของการกินค่ะ ให้เพื่อนๆแบ่งนะคะ เช่นสมมุติว่าเราทำ IF 18/6 นะคะ เรากินตอนช่วงเที่ยงแล้วจบ 6 โมงเย็น ก็ให้เราอะค่ะ ในช่วงตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 6 โมงเย็นให้เพื่อนๆแบ่งเป็น 2 มื้อหรือ 3 มื้อก็ได้ ถ้าจะให้ดีค่ะ แบ่งเป็น 2 มื้อก็จะดีกว่า แต่สำหรับบางคนนะคะที่กินได้ทีละน้อยๆค่ะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะแบ่งเป็น 3 มื้อได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ให้กิน 2 มื้อจะดี เพราะว่าการที่เรากินน้อยมื้อเนี่ย มันจะเป็นการช่วยลดการอักเสบของร่างกายค่ะ ในการทำ IF เนี่ยแล้วแต่เลยนะคะ เพื่อนๆจะกินเช้านะคะ กินมื้อเช้าแล้วจบบ่ายก็ได้ หรือจะกิน เที่ยงนะคะ กินช่วงกลางวันแล้วจบเย็นก็ได้นะคะ แต่เวลาที่กินเนี่ย ถ้าเรากินในช่วงของที่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ มีแสงเนี่ยระบบย่อยก็จะทำงานได้ดี แต่ว่าไม่แนะนำเลยค่ะ ให้กินแบบหลัง6โมงเย็น หรือว่าตอนที่พระอาทิตย์ตกอะค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะกินอาหาร ทั้งหมดนี้เป็น 5 ขั้นตอนในการกิน PlantBasedDiet ให้ลดหุ่นได้ไวแบบสุขภาพดี เพื่อนๆเอาไปลงมือทำได้ผลยังไงอย่าลืมเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าใครมีคำถามสามารถที่จะเขียนคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย พี่กุ้งจะมาตอบด้วยตัวเองเลยค่ะ และตอนนี้พี่กุ้งมีเปิดคอร์สอวสานความอ้วน มีโบนัสพิเศษในเรื่องของการ coaching ตัวต่อตัว ซึ่งการ coaching ตัวต่อตัวนี้จะมีข้อดีเลยค่ะ คือทำให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจร่างกายตัวเองว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร และเราจะมาออกแบบนะคะในเรื่องของวิธีการปรับพฤติกรรมปรับในเรื่องของการกินปรับรูปแบบของอาหารให้เหมาะกับแต่ละคน เช่นยกตัวอย่างค่ะ เวลาที่เราท้องผูกท้องผูกมีหลายแบบเลยค่ะ มีท้องผูกแบบอึแข็ง มีท้องผูกแบบอึเหนียว มีท้องผูกแบบมีแต่ลมเบ่ง แต่ว่ามันไม่ออกมาแบบนี้ค่ะ เวลาที่เรามีการโคชชิ่งตัวต่อตัวเนี่ย เราจะสามารถนะคะ รู้ถึงต้นเหตุแล้วก็แก้กันได้ตรงจุด ก็จะทำให้ได้ผลค่ะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของการลดหุ่นแบบสุขภาพดีในคอร์สอวสานความอ้วนพี่กุ้งก็จะมีทั้งในเรื่องของ low carb high protein แล้วก็เทคนิคในการกินสลับด้วยนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อขอรับราคาพิเศษได้ทางไลน์ค่ะ และเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะคะ ในทุกช่องทาง ชื่อพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ พี่กุ้งจะมาบอกสาระดีๆ ความรู้ดีๆ แบบนี้อยู่เป็นประจำค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ